เวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดในรอบศตวรรษกำลังใกล้เข้ามาแล้วในปี 2023 นี้ สัมมนาออนไลน์แรกแห่งปี 2023 Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่และสู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 มีค่าใช้จ่าย จัดขึ้นเสาร์ที่ 28 มกราคม 66 เวลา 18.30 ถึง 21.30 น.สด และมีเพียงรอบเดียวเท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE ID เสก9599 ยังมีคอร์สสัมมนาออนไลน์ที่ผ่านมาและน่าสนใจอีกหลายคอร์ส คอยติดตามในเร็วๆนี้ ความจริงที่หลายคนกลัว ไม่กล้าที่จะคาดการณ์ยอมรับกับมัน สรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไป 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 จุดเริ่ม จุดเปลี่ยน และจุดจบระเบียบโลกเก่า ปฏิรูประบบโลกใหม่ในศตวรรษที่ 21 และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek 5.0 มุมมองบูรณาการ เศรษฐกิจ การเงิน การเมือง สังคม ภูมิรัฐศาสตร์โลก การศึกษา ปรัชญา และพุทธศาสตร์ สามารถทำได้ผ่านเลขที่บัญชีตามนี้ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ สงครามยูเครนนะครับในปี 2023 เนี่ยนะครับผมไม่เห็นวี่แววของการเจรจาสันติภาพใดๆเลยนะครับในขณะนี้นะครับและผมก็คาดการณ์ว่านะการสู้รบในยูเครนน่าจะรุนแรงนะครับและมีโอกาสขยายตัวไปในยุโรปนะครับเพราะงานนี้ต้องบอกว่าจบลงตรงที่มหาสงครามนะในสำหรับผมนะครับค่อนข้างแน่นอนนะครับและเมื่อดูประกอบกับ Cycle นะวงรอบวัฏจักรนะ ของโลกเรานะครับโดยผมอาศัยดูจากตำแหน่งของดวงดาว3ดวงนะคือดาวเลข0ดาวเลข5แล้วก็ดาวเลข8นะดาวเลข0ก็คือดาวมฤตยูนะครับดาวเลข5คือดาวพฤหัสนะดาวเลข8คือดาวราหูเนี่ยนะครับผมอาศัยตำแหน่งดวงดาวทางโหราศาสตร์ในการมอง Cycle วงรอบวัฏจักรเหมือนประวัติศาสตร์ทางตะวันตกเนี่ย นะทำให้น่าห่วงนะครับในช่วงประมาณ8มีนาคมนะครับถึงประมาณ19เมษายนซึ่งตำแหน่งดวงดาวมันมีลักษณะคล้ายคลึงกับช่วงเกิดนะครับมหาสงครามโลกครั้งที่2อย่างมากเลยนะเพราะฉะนั้นรอบนี้มันจะเกิดในช่วงประมาณ ต้นมีนาคมนะครับถึงปลายเมษายน66นะครับแล้วคำถามก็คือมันจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของมหาสงครามโลกครั้งที่3หรือไม่นะผมก็ไม่สามารถจะตอบได้เพราะว่าเรื่องของสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วพอมันผ่านพ้นไปแล้วนะครับมีการสูญเสีย นะความเสียหายมหาศาลนะเราค่อยมาเขียนประวัติศาสตร์ย้อนหลังว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามโลกที่1นะมันทอดระยะเวลายาวนานเท่าไหร่นะครับแล้วสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับและสิ่งนั้นคือจุดเริ่มต้นของมหาสงครามโลกครั้งที่2นะครับมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่นะแล้วก็สิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะครับเช่นเดียวกันนะครับรอบนี้ผมก็ไม่ได้ฟันธงนะครับว่ามันจะเป็นมหาสงครามโลกครั้งที่3นะครับแต่มองดูแล้วนะครับงานนี้น่าจะจบลงที่มหาสงครามคือสงครามใหญ่ นะก็คือรัสเซียนะก็อาจจะมีการชนตรงกับเนโต้นะครับในสมรภูมิยูเครนนะในช่วงประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายนปี 66 นี้นะครับแต่ผมอาจจะเรียกไม่ถูกก็ได้นะครับว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่3นะหรือมันจะใช่ก็ได้นะครับนะเมื่อมหาสงครามนี้มันสิ้นสุดลงนะครับก็ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ก็ได้นะว่ามันเป็นมหาสงครามโลกครั้งที่3นะครับมันก็ติดตามดูกันนะครับอันนี้ผมก็นำมาประกอบกันทั้งข้อมูลในเชิงประวัติศาสตร์นะผ่าน Cycle วงรอบจักรนะของตำแหน่งดวงดาวในโหราศาสตร์นะสังเกตว่าดวงดาวใน มีนาคมเมษายน 66 เนี่ยนะมันจะมีดาวเลข8นะครับซึ่งมันแตกต่างนะจากในช่วงมหาสงครามโลกครั้งที่2นะเพราะฉะนั้นดวงดาวมันไม่หลอกเรา มันไม่โกหกเรานะมันมีความแตกต่างกันอยู่นะถ้ามันเป็นการจุดชนวนนะครับของสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยนะมันมีความแตกต่างกันอยู่ถึงแม้เป็นสงครามเหมือนกันนะแต่ใครเป็นคนจุดชนวนนะครับซึ่งดวงดาวมันหลอกเราไม่ได้นะแต่คนในโลกอาจจะสามารถหลอกเราได้นะว่าใครเป็นคนจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่3นะครับฟังพี่นายก่อนไว้เชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ